โหมด Premier กับ Competitive ต่างกันอย่างไร โหมด Premier กับ Competitive เนี่ยเป็นโหมด rank เหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่โหมด Premier จะเป็นโหมด rank ที่ออกไปแนวการแข่งขัน ที่มีการแบน map มีการเลือกฝั่งก่อนการเริ่มเล่น โดยที่ map ในการเลือกเล่นเนี่ยก็จะมีการหมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ส่วนวิธีการปลดล็อก rank ในโหมด Premier คือชนะ 10 ตาในโหมด Premier ซึ่งจะเล่นด่านไหนก็ได้ครับ แต่ใน Competitive เป็นโหมด rank ทั่วไปที่เราสามารถเลือกเล่น map ที่เราต้องการเล่นได้ โดยที่เราจะสามารถเลือกเล่นได้เกือบทุก map ที่มีในเกมครับ ยกเว้นบาง map ที่ปิดไม่ให้เล่น โดยวิธีการปลดล็อก rank ในโหมด Competitive คือ เล่นชนะ 10 ตาในด่านนั้นๆ อย่างเช่น ด่าน Dust 2ต้องชนะ 10 ตาถึงจะปลด rank ครับ โดยที่ rank ในโหมดนี้จะแยกตามด่านครับ ซึ่งพอมันมีโหมด rank 2โหมด ก็เกิดคำถามขึ้นมาครับว่า อย่างนี้เราควรเล่นโหมดไหนดี โดยที่ผมเนี่ยจะตอบเป็นผู้เล่นเก่ากับใหม่ครับ ผู้เล่นเก่าเนี่ยสามารถเล่นโหมด Premier ได้เลยครับ เพราะว่าณตอนนี้นะพอเป็นโหมดใหม่ที่แบบเข้ามาในเกมคนก็เล่นโหมด Premier กันเยอะครับ โหมด Competitive เนี่ยก็คนเล่นน้อยลงครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ทุกคนเนี่ยจะถูกตั้งให้เล่นตามระดับครับ เพราะว่าในช่วงเลเวล2จะปลดให้เล่น Competitive ก่อน และในโหมด Premier ก็จะเปิดให้เล่นตอนเวล10 ครับ ซึ่งในโหมด Premier ก็ต้องมี Prime ก่อนถึงจะสามารถเล่นได้ แต่ในโหมด Competitive ไม่จำเป็นต้องมี Prime ก็สามารถเล่นได้ครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ